เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้มีรายการหนึ่งที่สร้างโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นรายการที่จะนำทูตของไทยไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในประเทศทางแถบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือการแสดงพื้นเมืองของไทยและในคลิปนี้นั้นเป็นการแลกเปลี่ยนกีฬามวยไทยซึ่งตัวแทนของไทยนั้นก็ได้แก่บัวขาวและได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศกัมพูชาซึ่งทางประเทศกัมพูชานั้นก็ได้มีอาจารย์เซียนผู้ที่เป็นครูมวยโบกาตอมาแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ซึ่งอาจารย์เซียนก็ได้บอกว่าโบกาตอนั้นมีมากว่า 2,000 ปีแล้วซึ่งตัวเนื้อหาคลิปนี้นั้นเป็นภาษาไทยแต่หลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวกัมพูชาจำนวนมากมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมายวันนี้เราจะไปดูกันว่าชาวกัมพูชาจำนวนมากนั้นเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไรบ้าง โดยคอมเมนต์ท่านแรกได้บอกว่าดีใจที่ได้เห็นความสัมพันธ์ที่ดีและความเคารพระหว่างกัมพูชากับประเทศเพื่อนบ้าน ท่านต่อมาได้บอกว่าน่าเสียดายที่คนเขมรรุ่นใหม่เหล่านี้ไม่พูดภาษาเขมรพวกเราเสียดินแดนของเราให้กับคนไทยแต่พวกเขาควรจะต้องซื่อสัตย์และภูมิใจในความเป็นเขมรแม้ว่าในตอนนี้พวกคุณจะเป็นพลเมืองของไทยก็ตาม ท่านต่อมาบอกว่าศิลปะการต่อสู้ส่วนใหญ่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาจากอิทธิพลของอาณาจักรเขมรที่เรียกกันว่าโบกาตอซึ่งถูกแกะสลักบนนครวัดในสมัยโบราณซึ่งมันมีมาตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนพวกคุณควรเรียนรู้ประวัติศาสตร์กีฬาในระดับภูมิภาคเช่นมวยไทยที่ตอนนี้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกแต่ต้นกำเนิดมันก็มาจากโบกาตอทั้งนี้เพราะอาณาจักรเขมรครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย และท่านต่อมาก็ได้บอกว่าบัวขาวจำสายเลือดของเขาได้ความโดดเด่นของเขาล้วนมาจากอาณาจักรเขมร และก็ได้มีคนไทยนะครับมาตอบในคอมเมนต์นี้ว่าหลักฐานทุกอย่างของกัมพูชานั้นมาจากกำแพงหินเท่านั้นสำหรับชาวกัมพูชาจินตนาการสำคัญมากกว่าความรู้ ท่านต่อมาบอกว่าบัวขาวกำลังกลับบ้านเกิดของเขา และคนไทยท่านต่อมานะครับก็ได้บอกว่า 95% ของผู้ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ในประเทศไทยไม่เข้าใจภาษากัมพูชาแต่ปัจจุบันชาวกัมพูชาทุกคนเข้าใจภาษาไทย ท่านต่อมาบอกว่ามันไม่สำคัญเลยว่าบัวขาวจะมาจากที่ไหนหรือว่าเป็นชาวเขมรหรือไม่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นตัวแทนของเอเชีย และถ้าเขาอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชาประเทศของเราก็ไม่มีเงินที่จะสามารถสนับสนุนเขาได้และเขาก็จะไม่มีชื่อเสียง ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับว่าไม่ว่าบัวขาวจะเป็นตัวแทนของไทยหรือเขมรเราก็ยังคงรักเขารวมถึงโทนี่จาที่เป็นชนเผ่ากุยของเขมรด้วย ตรงนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับชนเผ่ากุยนิดนึงนะครับชนเผ่านี้ดั้งเดิมแล้วจะอยู่ในประเทศกัมพูชาแล้วต่อมาชนเผ่านี้ก็ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ชนเผ่ากุยนี้อาศัยอยู่ก็เช่นจังหวัดบุรีรัมย์อุบลราชธานีสุรินทร์หรือศรีสะเกษเป็นต้น ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อฉันเห็นเขาฉันคิดว่าเขาเป็นคนเขมรแต่เกิดและอาศัยอยู่ในประเทศไทยเลือดย่อมข้นกว่าน้ำเสมอ ท่านต่อมาก็ได้มาตอบคอมเมนต์นี้ว่าเขาอาจจะเป็นคนเขมรโดยแท้จริงแต่เนื่องจากการที่เราต้องเสียดินแดนให้กับพวกเขาทำให้ตอนนี้เขากลายเป็นคนไทยกัมพูชานั้นเป็นต้นกำเนิดของคิกบ็อกซิ่งที่แท้จริงและคนเขมรก็เป็นต้นแบบของศิลปะการป้องกันตัว ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่าที่พูดออกมาทั้งหมดนั้นคือความจริงพวกคนไทยที่น่าสงสารชอบอ้างว่ามวยโบราณของพวกเขามีอายุมากว่า800ปีแล้วซึ่งดูแล้วมันเกินจริงอย่างแน่นอนและจะมาเทียบกับโบกาตอที่มีอายุมากว่า 2,000 ปีศิลปะของกัมพูชานั้นได้แกะสลักอยู่ที่กำแพงนครวัดซึ่งเก่าแก่กว่าอารยธรรมของพวกคนไทยที่ในตอนนั้นพวกเขายังเป็นชาวจีนอยู่เลยดังนั้นโปรดอย่าโต้เถียง และคำในภาษาไทยเช่นคำว่าโบราณและคำอื่นๆในภาษาไทยก็เป็นคำของเขมรบอกตามตรงเลยว่าฉันตลกมากที่เห็นคนไทยบอกว่าเขมรชอบล้อเลียนเวลาที่เขมรพูดว่าประเทศไทยชอบเลียนแบบฉันจะบอกให้ว่าคนไทยนั้นไม่มีความสามารถในการให้กำเนิดมวยไทยได้หรอกทุกวันนี้ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวของประเทศไทยและกัมพูชาก็คือการท่องเที่ยวเท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่าหลายคนอยากรู้ว่าสายเลือดบัวขาวที่แท้จริงแล้วเป็นเขมรหรือไทยบางทีเขาอาจจะมีสายเลือดของเขมรอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นคนไทยและเขาก็จะเป็นคนไทยตลอดไป ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมว่าฉันรู้สึกว่าคนไทยและกัมพูชาหลายคนนั้นน่าจะมี DNA ที่เกี่ยวข้องกัน ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับว่ามันยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่ฉันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นโดยปกติแล้วเชื้อชาติอื่นจะถูกหลอมรวมกันโดยการแต่งงานเช่นคนจีนบางคนอาจจะมี DNA ของชาวมองโก ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้ว่าเราเรียกเขมรสุรินทร์ดังนั้นชาวกัมพูชาจึงถือว่าคนสุรินทร์เป็นคนเขมรในสมัย 800 ถึง 1,000 ปีก่อนกษัตริย์ของเขมรโบราณต้องการเชื้อชาติผสมพวกเขาจึงวางแผนที่จะรวบรวมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสอนศิลปะการป้องกันตัวตัวอักษรการสักยันต์ชาวเขมรขยายถิ่นฐานเพื่อที่จะพบปะกับภรรยาใหม่ทุกวันนี้คนไทยลาวหรือพม่าที่มีผิวคล้ำพวกเขาล้วนมีสายเลือดเขมรอยู่ในตัวทั้งสิ้นและได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและประเพณีมาจากเขมร ท่านต่อมาก็ได้มากล่าวขอบคุณคอมเมนต์นี้ว่าขอขอบคุณสำหรับประวัติศาสตร์ฉันหวังว่าเราน่าจะเขียนประวัติศาสตร์ได้มากกว่านี้ฉันอยากให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบแต่สันติสุขแล้วปล่อยให้อดีตผ่านพ้นไป ท่านต่อมาบอกว่าตำนานโบกตอส่วนใหญ่นั้นเสียชีวิตไปในสงครามเมื่อปี 1975 และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบในคอมเมนต์นี้ว่ายังคงมีปรมาจารย์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่พวกเขากำลังผลิตลูกศิษย์เพื่อที่จะรักษาศิลปะการป้องกันตัวนี้ไว้ต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าบัวขาวจะโดนคนไทยด่าอย่างแน่นอนถ้าเกิดเขายอมรับว่าตัวเขาเองเป็นคนเขมรคนไทยจะไม่เอาความภาคภูมิใจของชาติไทยมาล้อเล่นเช่นเดียวกับที่โทนี่จาเคยยอมรับว่าเขาเป็นคนเขมรพวกเขาเป็นสมบัติสำหรับมวยไทยและเป็นสมบัติของชาติ ท่านต่อมาบอกว่าโทนี่จาใช้เทคนิคและการเคลื่อนไหวในแบบเดียวกันกับโบกาตอและถ้าตามสายเลือดแล้วบัวขาวกับโทนี่จาไม่ใช่คนไทย ท่านต่อมาบอกว่าขอขอบคุณบัวขาวที่มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของกัมพูชา ท่านต่อมานะครับเป็นคนไทยเชื้อสายกัมพูชาโดยเขาได้บอกว่า สยามขโมยสุรินทร์มาหลายร้อยปีแล้วผมมาจากสุรินทร์เกิดที่สุรินทร์แต่ผมไม่ใช่คนไทยผมคือเขมรอังกอร์ และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบว่าฉันภูมิใจในตัวคุณฉันดีใจที่ได้รู้จักคุณขอขอบคุณ และก็ได้มีคนไทยมาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับว่าบัวขาวไม่ใช่เขมรแต่เป็นคนไทยเชื้อสายกุยและบัวขาวก็พูดเขมรไม่ได้พูดได้แต่ภาษาท้องถิ่นของสุรินทร์เท่านั้น ชาวกัมพูชาอีกท่านก็ได้มาสวนว่าไม่ต้องกังวลชาวกัมพูชาไม่มีใครสนใจบัวขาวเราไม่ต้องการคนที่พูดเขมรไม่ได้ด้วยซ้ำ ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมว่าบัวขาวเป็นคนเขมรปู่ของฉันมีสีผิวเหมือนกับเขาชาวเขมรหลายคนก็มีลักษณะเหมือนกับเขาเขาเป็นเขมรโบราณลองดูหน้าตาเขาสิ ท่านต่อมาบอกว่ามีแต่คนพูดถึงที่มาของบัวขาวแต่ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เขาคิดหรือเลือกมันแน่นอนว่าเขาอาจจะมีสายเลือดของกัมพูชาอยู่ในตัวแต่เขาเติบโตมาในประเทศไทยและเขาก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนไทยที่มาจากจังหวัดสุรินทร์ ท่านต่อมาบอกว่าบรรพบุรุษของชาวไทยเป็นโจรพวกคนไทยชอบที่จะอ้างสิทธิ์ทุกอย่างที่เป็นของกัมพูชาความจริงที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้ก็คือมีวัดเขมรของเราอยู่ในประเทศไทยและคนของเราก็ไม่ใช่ผู้อพยพแต่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในดินแดนนั้น ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมว่าฉันไม่รู้จริงๆว่าต้นกำเนิดของฉันมาจากที่ไหนฉันเป็นลูกครึ่งไทยกัมพูชา และคอมเมนต์สุดท้ายเป็นของคนไทยนะครับโดยเขาได้บอกว่าชาวโปรตุเกสจีนและฝรั่งเศสเดินทางมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อประมาณ500ปีก่อนและพวกเขาได้จดบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาเห็นแต่ไม่มีการจดบันทึกเกี่ยวกับโบกตอของกัมพูชาชาวกัมพูชาควรหยุดเพ้อเจ้อไร้สาระได้แล้ว จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชาโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเรื่องเชื้อชาติหรือเรื่องต้นกำเนิดนั้นมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ค่อนข้างยากผมลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าสมมติยกตามประวัติศาสตร์ของชาวกัมพูชาว่าพวกเขามีมาตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนอ้างอิงจากภาพแกะสลักของนครวัดแล้วใครจะรู้ละว่า 3-4,000 ปีก่อนหน้านั้นพวกเขาอาจจะยึดมาจากใครอีกทีก่อนก็ได้ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ